จริงทุกปัญหา ในโลกมีคำตอบหมด นะ พระพุทธเจ้ารู้ความเห็นของมนุษย์ทั้งโลกว่ามี62แบบ มนุษย์คิดไม่เกินนี้ บัญญัติเรียกว่าทิฏฐิ62นะ ทิฏฐิ62เกิดจากอะไรเกิดจากอุปทานในขันธ์ทั้งห้า หรือความเข้าใจผิดในผัสสะคิดว่าผัสสะเป็นของเรา หรือที่พระองค์เรียกว่า สัตว์นี้เป็นผู้มีผัสสะปเรโตคือมีผัสสะบังหน้าเข้าใจผิดในผัสสะ เข้าใจผิดในสัมผัสนั่นเอง คิดว่าสัมผัสเป็นตัวเราของเราคำถามจึงเกิดขึ้นแก่คนคนหนึ่งที่ถามพระเจ้าว่าผัสสะเป็นของใคร เห็นนะ เนี่ย <coughs> ส่วนใหญ่ก็นึกว่าฉันเห็นฉันได้ยินฉันได้กลิ่นมีฉันหมดเลยเห็นไหมในใจเราจะมีคำว่าฉันหมดเลยฉันรู้ฉันเห็นฉันได้ยินเนี่ย ทั้งที่มันไม่ใช่ เข้าใจยากนะ ยากเหมือนกันนะ จะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่าย และเรื่องเหล่านี้เรื่องอันลึกซึ้งเหล่านี้ถ้าโยมไม่ตั้งใจฟังโยมจะรู้ไหมไม่มีทางเลย ขนาดตั้งใจฟังยังต้องใคร่ครวญ คิดตามดีๆ ถึงจะรู้ถึงจะเข้าใจได้ แล้วคนที่ส่งจิตไปที่อื่นแล้วจะมารู้ธรรมเหล่านี้ ไม่ใช่ฐานะเลย แล้วกับคนที่ไม่เคยได้สดับ ยิ่งไม่ใช่ฐานะใหญ่ถูกต้องไหม นั่นแหละ พระองค์จึงให้เราเป็นอันดับแรกคือเป็นผู้ได้สดับก่อน นะได้สดับก่อนได้ฟังก่อน นะ จากการได้สดับ พระองค์บอกเขาจะจำได้ จากการจำได้เขาจะเอาไปใคร่ครวญ นะ จากการใคร่ครวญนั้นธรรมจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะความพอใจจะเกิดขึ้น ศรัทธาจะเกิดความเพียรพยายามจะตามมา พระองค์จึงตรัสว่า <coughs> การฟังธรรม เป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการทรงจำ และการทรงจำเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการ ใคร่ครวญธรรม <coughs> โยม ไม่มีคำพุทธเจ้าอยู่ในหัวเลย ในจิตในใจเลยโยมจะเอาอะไรไปใคร่ครวญ ไม่มี โยมมีแต่คำสาวกภาษิตมีแต่คำของปุถุชนอยู่ในหัวโยมก็ใคร่ครวญแต่คำปุถุชน หรือปรุงแต่งตัวเองปรุงแต่ง เรื่องของตัวเองขึ้นมา ก็เป็นการปรุงแต่งของปุถุชนอีกเช่นกันเห็นนะ ดังนั้นอันดับแรกพระองค์จึงต้องขยับชั้นจากปุถุชนผู้มิได้สดับขึ้นมาเป็นผู้ได้สดับ <coughs> นี่ <coughs> เสียก่อนอันดับแรก ดังนั้นถ้าสัตว์ไม่เคยได้ยินได้ฟังคำของตถาคตหรือสาวกตถาคตนั้น ไม่มีทางหลุดพ้นได้เลยผู้เจ้ายืนยัน นะเป็นอย่างนี้ แต่วันนี้โยมขยับเป็น ผู้ได้สดับแล้วเป็นปุถุชนที่ได้สดับ มีโอกาสหลุดพ้นแล้วนะสังสารวัฏนี้ไม่สูญเปล่าแล้ว นะ ไม่เสียชาติเกิด ชาตินี้เป็นมนุษย์ รู้ธรรมะได้ นะ ไม่เสียชาติเกิด เพราะ การเป็นมนุษย์นั้น หลังจากตายไปแล้ว ไม่ใช่ว่าจะได้มาเป็นมนุษย์หรือเทวดาได้อีกง่าย จะล่วงลงไปใน นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยอีกยาวนานเลย นี่จึงเป็นเหตุสำคัญที่ว่าจะต้องเร่งขวนขวายเป็นโสดาบัน เพราะพระองค์พยากรณ์ไว้ว่า มนุษย์ทั้งหมดที่ตายแล้วเนี่ยได้เหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีกเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ เทียบกับผืนดินในมหาปฐพี ดินทั้งโลกกับดินปลายเล็บโยม เปอร์เซ็นต์เทียบกันไม่ได้ นี่คือมนุษย์ที่หลง เหลือรอดกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้งเมื่อตาย ดังนั้นโยมในห้องนี้จะเหลือสักคนหรือเปล่า ถ้าผู้เจ้าพูดจริง ดังนั้นโยมต้องเร่งขวนขวายตัวเองให้เป็น ดินปลายเล็บ นะตอนนี้คติเราเหมือนดินในมหาปฐพีแล้ว นะ ที่เราว่าเดี๋ยวจะได้เกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาอีกหรือเกิดในภพดีอีกนั้น อันนี้คิดเอง <coughs> หรือฟังตามๆกันมาแต่ถ้ามาฟังพระศาสดาพระสูตรนี้ รู้สึกว่าจะคิดผิดหรือฟังมาผิดนะ อาตมาจึงบอกว่า ต้องช่วยกันขวนขวายตัวเอง ให้เป็นโสดาบัน นะ มันก็อยู่ที่หนึ่ง โยมจะเชื่อผู้เจ้า หรือเชื่อ ผู้ที่ต่ำกว่าผู้เจ้าพูดกัน นะนักปราชญ์คนนั้นคนนี้ หรือจะเชื่อตัวเอง วางตัวเอง วางคนอื่น ลองฟังผู้เจ้า ก็เป็นเรื่องที่ น่ากังวลเหมือนกัน ว่า คติของเราเนี่ยไม่ค่อยจะดี ต้องเร่งเอาตัวรอด นะ เทวดาพระองค์ก็อุปมาเดียวกันเทวดาที่ตายแล้วได้เหลือกลับมาเป็นเทวดาอีกเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ เทียบกับผืนดินในมหาปฐพี นะ โยมไปดูพระสูตรเหล่านี้ได้ในหนังสือภพภูมิได้ทำไว้ให้แล้วนะ หรือถ้าจะดูฟรีก็โหลดแอปพลิเคชันพุทธวจนะลงไป ในมือถือหรือแท็บเล็ตของตนเอง จะดูถ่ายทอดสดได้ ดูหนังสือ ฟัง MP3 ดู DVD ได้ทั้งหมดนะ บรรจุข้อมูลลงไปในนั้น นะเรียบร้อย และจะมีโปรแกรมอีกตัวแอปพลิเคชันอีกตัวชื่อแอปพลิเคชัน อีติปิฎกะ <coughs> ซึ่งบรรจุข้อมูล พระไตรปิฎกของทุกๆสำนักลงไป นะ ซึ่งตอนนี้ก็มีถึง พระไตรปิฎกของโรมันสคริปต์ มหามกุฏมหาจุฬานะ ของฉบับหลวงฉบับสยามรัฐ พร้อมโปรแกรมในการสแกนตรวจค้น วินาทีก็รู้แล้วว่า คำที่เราสงสัยนั้นอยู่ในเล่มข้อหน้าไหน แล้วเราก็ไปเปิดดู นะ เนี่ย เราต้องการชักชวนมหาชนหรือพุทธบริษัท ให้เข้าไปเสพคบธรรมะพระศาสดาโดยตรง นะ ไม่ต้องรอหวังพึ่งอาตมาหรือ ไม่จำเป็นต้องไปที่วัด ตอนนี้ส่งข้อมูลถึงทุกคน นะ อยู่ที่ใดในโลกก็โหลดข้อมูลนี้ได้นะ ตอนนี้จึงมี ผู้ที่ เป็นเครือข่ายตรงนี้อยู่ 3,400 กว่าสถานที่ทั่วโลกนะ ที่ใช้พุทธวจนะอยู่นะ เราก็ช่วยกันใช้เพื่อ ให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุด นะ